เอาละครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Wanted Channel นะครับวันนี้ก็จะมาลงแรงกันเช่นเคยเจอกับทีม นูไนเต็ดหรือเปล่า <laughs> ชื่ออ่านว่าอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันดับแรงเขา 1,000 ต้นๆเลยนะครับแบบ อย่างงาม โอ้โหแล้วทีมแบบอย่างสวยทุกคน 4-1-2-3 กาก้ายืนคู่โรนัลดินโญ่หน้าเอโต้โอ้โหขวาเบคแฮมซ้ายเนม่ากลางรับคาเซ แล้วก็มีมาควินยอสยืนคู่คานาวาโลนะครับ โอ้โหสำรองลูเมริเก้เบคเคนบาวเออร์อุสมันเดมเบเล่มิลิเตาเบลิซิกร่างใหม่อาโนตัน99ร่างใหม่ สวยๆเลยทุกคน โอ้ยเกินแล้วดูทีมเราสิ 4-2-3-1 แบบ บ้านๆเลยนะ <laughs> เฮ้ยของเขาใช้โค้ด E ดาจิสิกนะครับ E จุดแล้วก็ดาจิสิกรู้สึกว่าโค้ดคนนี้เริ่มแพร่หลายกัน ในผู้เล่น eFootball แล้วนะครับเพราะว่าเป็นสไตล์สวนกลับแล้วผมรู้สึกว่ามันโหดจริงๆทุกคน แต่ต้องไปลองละ เดปายไม่ได้นะครับเมมฟิสเดปายเอ้าเดปายยังดักได้ครับเดปายกระชากมาลูกนี้นี่คือความลับของเดปายหยอดขึ้นมาลูกนี้โรนัลโดเรียบร้อย1-0 <laughs> ความลับของเมมฟิสเดปายนะครับ ผมเอาลงมาเล่นแบบลองหานักเตะมามั่วๆดูนะทุกคนไอ้ตรง AMF อะ
Un comienzo arrollador que señala el ímpetu con el que el equipo salió al campo de juego para este compromiso.
ลูกนี้ โรนัลโดยัง ลงมา ดักได้นะมันต้องดักนะทุกคนดิวิ
El capitán, por supuesto,
ชั่น 1อ่ะไม่ดักก็โดน
es el símbolo máximo de ese empuje.
มาที่เอ้าเสียบอลให้ล็อบโบ้เขานะครับ เขาป้ายมาเอโต้แต่ติดมัตไทเดลิกเนี่ยครับ
Fue un excelente impacto de cabeza, con la potencia y la dirección justas.
นูโน่ซานโตสนูโน่ซานโตสว่าไงป้ายออกมาที่เดยอง ออกมาที่โรนัลโดแล้วก็คืนมาที่เดปายเดปายเดปายเสียบอลแล้วโอ้โห
Salieron a comerse al rival, pero tranquilos, que todavía queda mucho por jugar.
เกิน แล้วเขา ยกออกมาลูกนี้ซามูเอลเอโต้ว่าไงเอโต้เรียบร้อย1-1นะครับโอ้โห ตึงจัด อันดับ 1,000 ต้นๆทุกคน โอ้โหเดปายนะอุตส่าห์ทำมาหล่อแต่เสียบอลก็เสียประตูเลยทุกคน ทำดีเสมอตัวยังไม่บวกยังไม่ลบเด ปายโอเค
El rival debió haber apretado más después de haberse puesto en ventaja.
มา ไม่ได้นะครับโคดาโดจ่ายไม่ถึง
Era el momento para sentenciar. No supo hacerlo.
โอ้โห เขาต่อบอลแล้วแบบ
Y eso envalentonó a un equipo
จากเกมเป็นของเรานะตอน
que desplegó su mejor versión para llegar al empate.
นี้ สูสีแล้วครับทุกคนโค ดาโดลงมาช่วยครับ
Se sienten cómodos con ese plan de juego.
เดวิดเบคแฮมว่าไง ไม่ได้เปิดหรอกโคดาโดเอ้ย
Buscan la equivocación del rival,
เฮ้ยใจเย็น อาจารย์แล้วยกขึ้นมาอุ้ยเกือบไป
esperando ese mínimo traspié para lanzarse al ataque en velocidad.
โอ้โห
Evidentemente le funciona.
ตึงเกิน โอ้ยลูดิเกอร์ทำลายจังหวะให้ไม่งั้นนะเรียบร้อย เดวิด เบคแฮมเขาจะเปิดเตะมุมนะครับ
Rodo estaban dormidos.
ยกขึ้นมาลูกนี้
Mientras seguían festejando su gol, les empataron.
มงเคลียร์ไปเคลียร์ไปก่อนโอเค ส
Ahora van a tener que salir otra vez.
วยงาม ล็อบโบมาเก็บบอลได้นะครับ โรเบอร์สัน ป้ายออกมา เนม่าแทงอีกแล้วเหมือนเดิมอีกแล้วอุ้ยโคตรน่ากลัวโคตรอันตรายลูดิเกอร์ยกขึ้นมาเลยครับนูโน่ซานโตส นูโน่ซานโตสรอเพื่อน ไม่ได้ก็ถอยมาครับ นูโน่ปามาที่โรดี้แล้วยกขึ้นมาแต่ยังติดนะครับโอเคลูดิเกอร์เก็บได้ครับเดปายแทงออกมาเลยครับลูกนี้สวยๆ แทงกินพื้นที่อย่างงามเดปายโคดาโดเห็นยกขึ้นมายังติดนะครับเอ้าแล้วบอลลั่นนะครับ โอ้ลิเจม
Está claro que quieren aprovechar el desorden que hay en la defensa.
ทำบอลลั่นผม
El arquero
จะกด เปิด อะแต่ว่าเป็นลั่น
no la pasó nada bien con ese remate.
ซะก่อนไปตกใจแล้วทุกคนผม รูดิเกอร์โอ้โหกระโดดหม่ง3 เมตรโคตรสูงแต่เดปายไม่เอาบอลอีกแล้วครับลูกนี้ ดักเอ้ยเขาจะแทงเหมือนเดิมอีกแล้วนะเขาแบบ
Con ese pase.
เน้นแทงทะลุจริงนะเอโต้นี่มันหลุดง่ายจัง
Fue buena la concepción de la jugada, pero falló en la entrega.
เดยองยกขึ้นมาเลยครับลูกนี้นูโน่ซานโตสถึงหรือเปล่าเฮ้ยเก็บบอลหน่อยนูโน่ซานโตสถึงแล้วก็กระชากมาลูกนี้ไม่ได้ครับเจอบังจะแบงปาวา แบ็คขวาแชมป์โลกนะครับอดีตแชมป์โลกครับ เฮ้ย โอเค โอ้ยเขาแทงอีกแล้วนะโอ้นี่เป็นจังหวะการเล่นเกมของเขานะครับเขาจะแทงให้ซามูเอลเอโต้อย่างเดียวเลยนะครับ ยกมาลูกนี้ โอเคโคดาโดได้บอลเอ้า ลีเจมโอ้โห เซ็งเลยนะบอลมันใกล้ตัวเกินไปนะครับจับบอลไม่ถนัด อ่ะแก้ตัวได้ครับลีเจม ออกมาที่คริสเตียโน่ เดยองป้ายออกมาถึงหรือเปล่านูโน่ซานโตสได้บอลครับรอจังหวะเพื่อนเติม นูโน่ซานโตสรอจังหวะครับไม่ได้ จ่ายมาที่คันเซโลแล้วก็มาที่แฟรงกี้เดยองเอ้าล้ำหน้าเฉย โอ้โห กดดันตัวเองซะแล้วนะ <laughs> 1-1นะครับโอ้ย โรนัลโดครับดักก่อนดักก่อนอย่าให้จ่ายเอ้าดักไม่ได้เดยองไม่ได้ครับลูกนี้ เอโต้เขาป้ายมาที่เนม่าว่ายังไงอย่าให้เนม่าไป ชนไป1ทีลีเจมชนไป2ที โอเคเข้าซองเอเดอร์สันนะครับ เตะสาดยาวทิ้งขึ้นไปเลยนะครับเรียบร้อย จบครึ่งเวลาแรกด้วยสกอร์1-1อย่างตึง แต่เราก็ยังครองบอลได้มากกว่านะครับ Wanted Channel มา ต้องหาตัวเปลี่ยนแล้วนะครับถึงเวลาของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์แล้วนะครับมี super sub นะครับแล้วก็อีวานเพลิซิกนะครับแน่นอน2ตัวนี้เขาจองครึ่งหลังนะครับ <laughs> แล้วก็โจชัวคิมมิดนะครับฟิต ขนาดนี้ก็เอาลงมาวางบอลนะครับตอนลึก 4-1-2-3 นะครับแผนเขาแบบ คือถ้าเนม่าเบคแฮมหรือใครได้บอลไม่รู้อ่ะเขากดแทงอย่างเดียวเลยแทงทะลุช่องแล้ว บังเอิญมันหลุดมันง่ายเกินไปว่าแบบแทงทะลุช่องแล้วมันหลุดแบบหลุดลุ่ยไปเลย โอ้อย่างเซ็งอ่ะลูกนั้นนะโดนแทงแบบกองหลังผมเสียเครดิตเลยอ่ะ
El toque y arranca la segunda parte.
นะ จังหวะนี้ครับเอโต้เจอเดลิกเข้าไปเดลิกอ้าวเสียบอล คัวดาโดแย่งบอล ลีเจมยังได้ครับรอจังหวะไม่รีบไม่รีบ ยกขึ้นมาเลยครับลูกนี้ลีเจม โอ้ยไม่ถึง เสียดายโอกาสแต่เขายังจ่ายติดคันเซโล โอเค
Saque desde la banda.
เป็นลูกทุ่มของฝั่งเขาแล้วนะครับ เราเฮ้ยโอเค ยังดีนะครับ เหมือนเขาจะรู้แล้วนะว่าผมชอบเอาตัวมาดักนะ เฮ้ยโอ้ฟิลิปเขาติดแทงแน่นอนนั่นไงผมว่าแล้ว เป็นสไตล์นะเล่นเป็นสไตล์เขาก็จะได้บอลเขาแทงทะลุช่องอย่างเดียวเลยแทงอย่างเดียว เดลิกยกขึ้นมาครับลูกนี้คาเซโล โอ้เสียบอล
Se reanuda el juego desde el lateral.
เอาละ จ่ายขาดขาดเกินเกินเสียบอลตลอดนะครับลูกนี้ นั่นแน่ผมว่าแล้วโอ้โห เรียบร้อยไหมเนี่ย ลูดิเกอร์ครับตอกส้นกลับมาได้ มาที่คัวดาโดรอจังหวะ 1-2 ครับลูกนี้เอ้าเฮ้ยหลุดเปล่าลิเจมยกขึ้นมาถึงคัวดาโดหรือเปล่าถึงหรือเปล่าไม่ถึงโหกองหลังแบบโหดเกิน แล้วเขายกขึ้นมา เกือบไป ฮาแลนด์เกือบไปมั่วได้เกือบเป็นประตูนะ แทงอีกแล้วเขาแทงทะลุช่องตลอดเลยทุกคน เดลิกยังเก็บได้ โอ้ผมละเสียวๆนะ กองหลังผมก็แรงแบบหมดแรงข้าวต้มแล้วด้วย เฮ้ยเดลิกใจเย็น มาที่โรดี้ มาที่ลูดิเกอร์ มาที่โจชัวคิมิดลงมาใหม่ครับเอามาวางบอลป้ายออกมาคัวดาโด 1-2 ครับ ไปไม่ได้นะมาที่คิมิดจัดระเบียบร่างกาย ยกขึ้นมาโอ้โหเสียหลัก ยกขึ้นมาไม่สวยเลยลูกนี้เดไอคิมิดนะ แทงอีกแล้วโอ้โหเพลิซิก มาที่คิมิ
Anunció demasiado el pase, le
ดนะครับคิมิดเห็นทางขวา ยกขึ้นมาสวยๆลูกนี้ครับเพิ่งลงมาแรงอย่างดีคัวดาโดเอาไหลพักบอลแล้วเปิดโค้งๆมาลูกนี้ฮาแลนด์เรียบร้อยฮาลาลาลาฮาแลนด์ โอ้โห2-1มาดิครับ โอ้คัวดาโดเอาไหลพักบอลนะครับ <laughs> อย่างตึง โอ้โล่งอกนะครับ ขึ้นนำด้วยสกอร์2-1เขาจ่ายเสีย
Mejor centro
ทีมตึงจัดของเขา
posible. Rápido,
คานเซโล
sorpresivo, preciso.
ร อจังหวะมาที่เพ ลิซิก
Le llegó justo a la cabeza.
คานเซโลคืนมาที่โรดี้จัดระเบียบร่างกายแล้วยกขึ้นมาเลยครับลูกนี้เอาอีกลูกหรือเปล่าไอ้คัวดาโด
¿Quién otro podía hacer el gol?
เอาหน่อย เอายัง ได้แล้วก็ปาดมาลูกนี้ฮาแลนด์ไม่ได้ยิงเฮ้ยโอ้ยดักเกือบได้นะโจโชคิมิด
Es el hombre que marca la diferencia.
ลูกนี้เราต้อง
Están mostrando mucho coraje en buscar otro gol para ampliar la ventaja.
ถอยลงมาก่อนเขา แทง แน่นอน เบคแคมแทงมาลูกนี้
Pero en estas instancias del encuentro
โอเคลูดิเกอร์ดักได้
deberían enfocarse más en mantener la posesión.
โห แกก็แทงเกินเจ้านายโอ้โห แทงอย่างเดียวเลย มา รีเจม รอจังหวะนะครับไม่ได้ไม่ไปโรดี้คืนมาลูดิเกอร์ มาที่มาไทเดลิก ยกขึ้นมานะครับ ลูกนี้ถึงหรือเปล่า ถึงเจ้าคันเซโลได้บอลนะครับ คืนมาที่โรดี้ มันไปไม่ได้ทุกคน โอ้ยเอ้ยอาจารย์ฟาวโอ้ไม่รู้อะเห็นนักเตะผมเสียเปรียบผมบอกฟาวไว้ก่อนเลย <laughs> แรงหมดทุกคน มันไม่เหมือนตอนต้นเกมที่ว่าบังคับซ้ายไปซ้ายขวาไปขวานะโรดี้อ่ะเมื่อกี้แรงมันหมดมันอืด โอ้โห ยังดีที่ฟาว ยกมือไว้ก่อนเลยโอ้โหจานฟาว <laughs> มา ส่อง จอร์จโก้กวาดิโอนะครับ แล้วก็ลูเบนเดอาร์นะครับโอ้กองหลังตัวจริงแน่นอนครับเซนเตอร์แบ็คคู่แน่นอน ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับ แบบตึงๆเลยจอร์จโก้กวาดิโอเนี่ยเป็นนักเตะที่โหดมากทุกคน โหดแบบวิ่งเร็วลูกกลางอากาศได้แข็งแกร่งดุดันอายุยังน้อยนะที่สำคัญ สุดจริงๆใครมีร่างแบบการ์ดพิเศษอ่ะผมอิจฉามากเลยอยากได้มาก แค่ตัว base player ก็โหดแล้วอ่ะ นี่เจมอยู่ที่บอลนะครับ มันไม่มีตัวจ่ายนะ ก็เดี๋ยวเอาตัวเปิดบอลมาดีกว่าโชโชคิมิดนะครับ แต่ผมจะเล่นสูตร <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ทำสูตรได้หรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยเขาก็ดักดีเกิน คิมิดนะครับป้ายออกมาลูกนี้แล้วก็เบิร์นมาที่คิมิดไม่ได้โอ้ชิบหายเสียบอลคิมิดว่ายังไงเขาแทงมาลูกนี้ยังไม่ทะลุนะครับลีเจม ดักได้ เจมออกมา ที่โคดาโด
Quedando tan poco tiempo hay que meter la pelota en el área como sea.
รอจังหวะมาที่ลีเจม ทันหรือเปล่าทันครับ
Claro que todavía tienen posibilidad de llegar al empate.
โอ้ย หมดแรงข้าวต้ม เดี๋ยวปลายลงมาช่วยเกมรับเลย ชนไปลูเบนเดอาร์ตเล่นนิ่งๆนิ่งๆมาที่โรดี้ ยกขึ้นมาเลยครับลูกนี้ไม่สวยแล้วโรดี้เอ้าจะจบครึ่งเวลาหลังไปด้วยสกอร์2-1ครับกรรมการเป่าปี๊ดไปก่อน โอ้อย่างตึงอย่างตึง โอ้ครองบอลไป 62% เลยนะครับแบบสุดจัด
Qué mejor forma de empezar que con un gol en el primer tiro al arco.
โอ้โห อย่างตึง ครับ ดูซิว่าจะบวกกี่แต้มนะเจออันดับ 1,000 ต้นๆเลยนะ26 แต้มอย่างสูงอย่างเยอะ โอ้โหเดี๋ยวไปดูทีมเขาว่า ทำไมผมเจอแต่ทีมโหดๆนะทุกคนเจอแบบทีมแบบค่าพลังตึงๆทั้งนั้นเลย คลับเลออนนะครับ อันดับ 1,800 เลยนะ 4 1 2 3 อย่างตึง ตึงทุกตำแหน่งบอกเลย สวยๆครับทุกคน ซามูเอลเอโต้นี้ ตัวจี๊ดตัวจี๊ดจะแทงทะลุช่องอย่างเดียวเลย เอ้ยเขามีลูมินิเก้ทำไมเขาไม่ใช้นะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทุกคน โอเคครับ ผมก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนผมก็ขอตัวลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ